สวัสดีครับ ร้านปอชัยพรการช่างครับ วันนี้เรามาอยู่ที่รังสิตไนท์มาร์เก็ต วันนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากทางลูกค้า ให้มาติดตั้งปล่องควัน รังสิตไนท์มาร์เก็ตอยู่ถนนรังสิตองครักษ์ครับผม ร้านปอชัยพรการช่าง ก็มาดำเนินการติดตั้งปล่อง ตั้งแต่เช้า อันนี้เป็นปล่องรุ่นสามครับ ใช้โบเวอร์ขนาด หนึ่งส่วนสามแรง อันนี้ฝาชีขนาด หนึ่งเมตร คูณ หกสิบ เปิดสวิตช์ อันนี้ก็คือจากฝ้าจากพื้นถึงฝ้าด้านบนครับ สองเมตรเจ็ดสิบอ่าช่างมอสก็อยากรู้ประมาณเนี้ยครับ ผนังอันนี้เป็นยิปซัม แต่มันเป็นขาตั้งก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน อ่า เป็นไงบ้าง โอเค วันนี้เราเอารุ่นสามเครื่องมาตั้งไว้บนหลังคาครับผม น่า ก็มีครอบกันน้ำ โบเวอร์หนึ่งสาม อ่าก็แนวทางเดิมครับ อุ้ยขอโทษ ช่างมาเจาะ ไม่ขวางทางน้ำครับ ฝาชีขนาดหกสิบคูณเมตรหนึ่ง ตอนเจาะหารูก็ยากอยู่เหมือนกัน ก็พอเจาะได้ มีแต่เสียงลม เสียงเครื่องไม่สั่น หลังคาไม่สั่น ยาซิลิโคนได้ ครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อทางร้านได้ทั้งสองสาขานะครับ สาขาเสรีไทย ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ <laughs> สาขา สาขาอะไรวะ สาขาถนนนิมิตรใหม่ลำลูกกา ก็ติดต่อกับช่างมอส ใกล้ร้านไหนก็ติดต่อได้ ทั้งสองร้านละครับ ใช้ทีมงานชุดเดียวกัน อ่าดูนี่ช่างยาซิลิโคนละ อันแน่ ปัดกวาดเช็ดถู ปัดเฉยๆครับทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวทีมงานก็จะทำการ ยาซิลิโคน เนี่ยครับ เจาะให้มีทางน้ำลง แบ่งกลางซ้ายขวาครับ ท่อขนาดแปดนิ้วยี่สิบเซนแต่ เขาเรียกอะไรวะ ร่องน้ำครับร่องน้ำซิลิโคนมันสิบสองเซนครึ่ง ถ้าเกิดเราเจาะขวางเต็มๆเงี้ยน้ำมันก็ไม่ลง น้ำไม่ลงซิลิโคนเสื่อมก็ รั่วครับ ถ้าเห็นด้วยกับแนวความคิดนี้ก็เรียกใช้บริการได้นะครับ ได้เวลาเลิกก็ถอดถุงมือนิดนึง ตลาด รังสิตไนท์มาร์เก็ตครับ อยู่ตรงถนน รังสิตองครักษ์ครับ มาตั้งตั้งแต่เช้าแล้ว อันนั้นก็ปล่องควันใครทำก็ไม่รู้ อ่า ครับผม ได้เวลาเก็บเครื่องไม้เครื่องมือช่วยช่างก่อน วันนี้ทีมงานช่วงนี้ทีมงานมีน้อย สัปดาห์นี้ก็ สัปดาห์หน้าก็ทั้งสัปดาห์ครับคิวเต็มแล้วต้องรอสัปดาห์ถัดไปนะ สนใจก็รอได้ก็ รอนะถ้ารอได้ก็ขอบคุณมาก <laughs> งานทำไม่ทันครับผม งานนอกงานในงานหน้าร้าน เดี๋ยวขอเวลาอีก หนึ่งสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าอีกสัปดาห์หนึ่งทั้งสัปดาห์ครับผม ครับช่างมอสก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ